ใน กระทรวงมหาดไทยนะ เป็นทั้งนักจัดการงานด้วย เป็นทั้งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนด้วย เป็นทั้งนักทรัพยากรบุคคลต้องเป็นให้ได้วิเทศสัมพันธ์คนทำงานทางด้านการต่างประเทศเป็นให้ได้ทักทายปราศัย วันไหนอารมณ์ไม่ดีก็เรารู้อยู่แล้ววันนี้อารมณ์ไม่ดีก็ไม่เลี่ยงผู้คนเสีย แต่ว่าอารมณ์ไม่ดีเดือนหนึ่งเนี่ยให้ได้แค่ครึ่งวันนะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นวิเทศสัมพันธ์เนี่ยต้องเป็นโดยจิตใจด้วยนะครับ แล้วก็มันบ่งบอกทุกอย่างบ่งบอกเนี่ยเป็นภารกิจของ เอ่อวันนี้เนี่ยเราก็จะมีทั้งหมดหกหัวภารกิจซึ่งเป็นการปฏิบัติโดยเอ่อปกติ เอ่อก็ ของกระทรวงมหาดไทย เอ่อไม่ได้ไม่ได้บอกว่าการต่างประเทศเราก็จะมีทั้งหมดเนี่ยในการในภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะมีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน ภารกิจเกี่ยวกับกิจการต่างประเทศ ภารกิจเกี่ยวตามนโยบายรัฐบาลทำตามยุทธศาสตร์ทำตาม การขับเคลื่อนงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ และกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องของกองการต่างประเทศ ที่กลุ่มงาน สองสายงานหนึ่งฝ่าย เพราะฉะนั้นเเราก็จึงบอกว่าเรา
หนึ่ง สอง สามค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ แล้วในลำดับถัดไป
ประเทศเพื่อนบ้าน เราดูแลสามสิบด้าน กัมพูชาซะเจ็ด จังหวัดที่ติดกับสปป.ลาวซะสิบสอง ถ้าเกิดว่ากองการต่างประเทศบอกว่าไหนบอกว่ามีสามสิบเอ็ดบวกหนึ่งไงกัมพูชาเจ็ด เมียนมาสิบก็เป็นสิบเจ็ดไม่สองด้านประเทศ จังหวัดเชียงรายติดกับเมียนมาและลาวที่เรียกว่า เอ่อ border pass ถ้าไปต่างประเทศเรียกว่า ก่อนจะออก ใน กระทรวงมหาดไทยนะ เป็นทั้งนักจัดการงานด้วย เป็นทั้งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนด้วย เป็นทั้งนักทรัพยากรบุคคล